กิ๊กดู๋ท้าเงาเสียง ก้อง ห้วยไร่
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการใหม่ของเรานะครับกิ๊กดู
ท้าเงาเสียง
ท้าเงาเสียง เป็นรายการใหม่ของเราสองคนครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงาเสียงเลย
ครับ เอาเฉพาะเงาเสียงมาประชันกันเลย
ครับ ดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอ เอส Play
ใช่จาก
ของ
เอ ไอ เอส ซี จี Advanced
เอ
ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปโหลดแอปพลิเคชัน
ครับ
เอ ไอ เอส Play
ใช่
เข้าไว้ในโทรศัพท์ก็จะได้ชมรายการของเราตลอดเวลา
ครับ ใช่ดูตรงอื่นไม่ได้นะต้องดูแต่ทางนี้ทางเดียว
ดูทางช่องทางอื่นไม่มีมีทางนี้เท่านั้นนะครับ
นะฮะ อ่าโอเคตรงนี้กติกาของเรานะครับก็เช่นเคยมีศิลปินรับเชิญเข้ามาในรายการ
สุดยอดศิลปินหนึ่งคน
ครับแล้วก็มีเงาเสียง
เสร็จแล้ว มีเงาเสียงมาเจ็ดคน
เจ็ดคนร้องเพลงของศิลปินรับเชิญอย่าไปร้องเพลงคนอื่นนะครับไม่ได้
อ่า ก็มันเป็นเงาเสียงเขาเองร้องคนอื่นได้ยังไง
ไม่รู้จะพูดทำไมเหมือนกันพูดให้กินเวลาไปซะอย่างนั้น
พอร้องไปปั๊บในในห้องส่งก็จะมีคะแนนให้จากท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
ล้นหลามของเราเนี่ย
วันนี้เข้ามา สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง
โอ้โห
คนนะครับ
แต่ว่าติดอยู่ที่ลำตะคอง
ของรถความ
สี่หมื่นกว่าคน
รถกระบะความจำไม่ใช่ เข้ามาชมในรายการของเรานี่แหละนะฮะ
ก็จะได้เป็นเหมือนกรรมการ
ใช่
มีหนึ่งร้อยคะแนนจากท่านผู้ชม
อ่า
ถ้าหากศิลปินผู้มาเป็นเงาเสียง
เงาเสียง
ทำได้หกสิบคะแนนขึ้นไป
นี่ครับได้รับนี่ครับน้องอุ่นใจบ้าง มีอยู่แล้วอุ่นใจมากๆน้องอุ่นใจใช่ก็คือว่าถ้าหากว่าเงาเสียงนะแต่ละคนเนี่ย
แต่มีรางวัลใหญ่กว่า ถ้า ครับ
ถ้าหากว่าร้องไปแล้ว
พอร้องไปแล้ว
คนไหนได้ยอดวิวสูงสุดมีรางวัลใหญ่จาก เอ เอส ซี จี Advance ให้เลย
ใช่เลยครับนั่นคือรางวัลใหญ่แชมป์เลยล่ะแชมป์
นะฮะ อ่าใช่อ้า อะไร น้อง
น้องเขาบีบมือ
น้อง
น้องบีบ
น้องน้องอุ่นใจบีบมือฮะบอกว่าอย่าจับแน่น น้องอุ่นใจบอกว่าอย่าจับแน่นรัดเส้นหายใจไม่ออกแล้วน้องอุ่นใจบอกอย่างนี้โอเคนะ
ไว้
กติกาคร่าวๆเป็นอย่างนี้อย่าลืมติดตามชมกิ๊กดู๋ท้าเงาเสียงได้ที่แอปพลิเคชัน
ครับ ก็คือ
เอ เอส Play
ครับ
นะครับโอเค
จากเอ ซี จี Advance
ใช่นะฮะอ้าววันนี้ศิลปิน
วันนี้สุดยอดศิลปินที่ผู้คนชื่นชอบ
ครับ
ตั้งแต่ออกเพลงแรกจนปัจจุบัน
ครับยังคงมีเพลงเดียวอยู่
หลายเพลงแล้ว มีหลายเพลง แต่ก่อนคือหมายความว่าเพลงเดียวก็ดังแล้วอ่า
เพลงเดียวก็ดังแล้ว
ครับ
เพลงเดียวก็ดังแล้วต่อไปก็ยังไม่มีเพลงออกมา
มีมีหลายเพลงแล้ว
เพราะว่าน้องๆที่อยู่ในนี้นะฮะอยู่ในนี้นี่เป็นแฟนคลับกันทั้งนั้นเลยนะครับมาจากเขตหมู่บ้านของตัวเองทั้งสิ้น
นี่แฟนคลับเขาเยอะ ใช่ไหมใช่ไหม
เขาบอกอย่างนั้นเนี่ยเขาบอก ไม่น่าเชื่อเป็นศิลปินที่พาแม่มานั่งมาถูกต้อง
แม่แต่งตัวเต็มที่มากผมชอบ
แม่แต่งเต็มยศมากเลยอ่ะ
แต่ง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 ตัวเหมือนจะรับรางวัลแม่ดีเด่น
อืม ไม่แน่ปีนี้ก็อาจจะได้นะแม่นะ
เออไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่นะปีนี้นะแม่ยิ้มครับหนึ่งสองสามยิ้มเอมา
ยิ้ม นี่
ไม่น่าเชื่อว่าแม่ก้องห้วยไร่ยังสาวเลยนะฮะเสื้อสีขาวนะฮะ
เสื้อชมพู อันนั้นพี่เขา เออ
จริงๆป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ยคนเสื้อขาวเป็นพี่ก้องห้วยไร่เหรอ
ใช่ไหมพี่สาวเขา
พี่สาวอะฮะ
พี่สาว
ทำไมหน้าช่างแตกต่างกับน้องชายโดยสิ้นเชิง
เขาก็หน้าตาดีทั้งคู่
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพี่สาวขาวน้องดำปิด
อะไรนะอะไรนะ
อะไร
เขาบอกเผาๆแต่อ้วน
โอเคพบศิลปินเลย
ไปพบกันเลยครับก้องห้วยไร่ครับ
เชิญครับ
ห่างกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังได้คือมาเป็นหลายต่างสิบสี่หังหรือเศร้าสี่หักสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบอกคิดบอกฝันว่าสิห่างสิเพทะเลเตียดอกนี่ไรกลิ่นหอม เห็นจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมห้ามความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ดวงสัญญาของเธอจนจอย ไปเป็นจอยบ่หวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันโอ้โห เฮ้เฮ้ เฮ้ ใส่ว่าสิบ่ทิม กัน ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่
เป็นเพลงใหม่ที่ปั๊บฟังครั้งเดียวติดหูเลย
โอ้โห
เมื่อกี้พี่นั่งนี่เป็นเพลงใหม่ของเขาใช่ไหม
เพิ่งฟังครั้งแรก
เอ่อ
ใส่ไผ่ไว้สิบอทิมกัน
ชอบเลย
เกือบสองปีแล้วพี่
นะ
ครับผม
บอกบอกพี่กิ๊กไปว่าจริงๆเรามีหลายเพลง
ครับ จริงๆแล้วผม มีเพลงเดียว อ๋อ
มันร้องร้องในรายการอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อมีหลายเพลงมีหลายเพลงครับ
มีหลายเพลง
มีอะไรเพลงมีอะไรเพลงอยู่
แต่ยังไม่ทำดนตรีครับไม่ทำ
อ้าว
อ๋อ
ดนตรี
อ้าวแล้วร้องเพียวๆเหรอ
ร้องเพียวๆเลยฮะ
เมาใจห่าเลยเมาใจห่าเลยร้องเพียวๆ
ร้องเพลงพี่ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับเฮ้ยแม่อีกคนพี่สาวแน่นะ
ครับ คุณแม่
พี่สาวใช่ไหม
แม่สวัสดีครับอันนั้นนั่นพี่สาวครับ
พี่สาวมีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ยังมีเบอร์
พี่สาวทำไมตัวไม่ดำอ่ะ
พี่สาว
พี่ยัง
เอาซะแล้ว
เดี๋ยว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 
เอาซะแล้ว
เดี๋ยว
รอบ
เอาซะแล้ว
พี่ไอ้นี่พี่สาวไม่อะไรอีตาแว่นข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย
รอบนั้น
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะอีตาแว่นอะไร
ใครอ่ะ
เมียผมเมียผม เอาเบอร์มีแต่ของเจ้าทำไมเนี่ย
มีแฟนยังพี่สาวมีแฟนยัง
เจ้า
มีผัวมีผัวแล้วครับผม
โอ้โหโอ้โห สบายใจ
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 เป็นเป็นคนเปิดเผยเป็นคนเปิดเผย
เสียดายว่ะเสียดายว่ะหน้าตาดีอ่ะโอ้โหเหมือนกันพี่ก็มีผัวแล้วพี่ก็มีผัวแล้ว
ครับ ครับ
แต่ ก้องห้วยไร่มาพี่สาวมาไม่เท่าไหร่
ครับ
ผมประทับใจศิลปินในค่ายเขาทั้งสองคนนี้
ศิลปินในค่ายผมครับ
ยังคงอยู่กับเราเช่นเคย
นี่ค่าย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 เดียว
ยังยังอยู่ยังอยู่ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกันครับ
ท่าทาง ท่าทางไอ้ไอ้กอง
เฮ้ยเคยมานี่หว่าน้องนี่เคยมา
จับไปนี่เอ
เคยมาเคย
เคย
อ
มาครับ
มาน้องสองคนนี้เคยมา
มาแล้วโอ้ยสวัสดีน้อง
ใช่ไหม
ก็ผมทำงานหลายอย่างมากตอนตอนผมเนี่ยทำงานหลายอย่างมาก
จ๋า อะไรฮะ คุณน่ะเหรอ
อะไรบ้าง
ใช่
คุณทำอะไรบ้าง
มีเคยแจกใบปลิวทำก่อสร้าง
ครับ อ่า
เสริมความงาม
ครับและ
มีมีอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทำ
อะไรครับ
คือ
ผมยังไม่เคยทำคนท้องผมยังไม่เคยทำคนท้อง
เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่เข้าใจว่ะพี่
เขายังไม่
พ่อบอกว่าผมยังไม่เคยทำคนน้องแล้วชี้ไปที่น้อง
ไม่ผมชี้ไปทางไปชี้ไป
ไม่
ไอ้น้องก็ไอ้ต่อน้องก็ตบมือแบบมาสิ
ไม่
ใช่ใช่
คุณไม่คุณโดคุณไม่สังเกตนะน้องสองคนนี้ยิ้มแย้มแต่แม่ อ้าวอ้าว อ้าว
แม่แม่แบบว่าอะไร
อ้าวแม่บอกอ้าวทำไมอย่างเงี้ยไอ้กอง
ไอ้ก้อง ไอ้ก้อง ช่วงนี้แกอย่าเพิ่งไปทำอะไรใครนะเดี๋ยวคุณก้องจะ
งั้นโอเค
ครับ
อยู่ดูเป็นคอมเมนต์ให้กับศิลปินทุกคนที่มาเป็นเงาเสียงของเรา
ใช่ แล้วแล้วเออเป็นคอมเมนต์ด้วยแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกคนหนึ่งด้วยแล้วคุณก็จะมีรางวัลให้เขา
เงาเสียงผม ครับ มีรางวัลเอ้า ผมไม่ได้เตรียมอะไรมา
ไม่ได้เตรียมอะไรมาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณถอดสักชิ้นหนึ่งนะให้เขา
เสื้อผ้าเสื้อผ้าได้แต่กางเกงยากครับถอดยากถอดยาก
ทำไมอ่ะ
มันจะแน่นอะไรขนาดนั้น
กางเกง แน่นแน่น
ไม่ยากมากถือว่า
ทำอะไร
และถอดเกง
ม้วนๆอ่ะ
ม้วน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 
ไม่ใช่เกงใน บ้าไม่ได้
ขายแล้วเนี่ยโอเค
ไม่ได้ย้ำกับท่านผู้ชมเลยนะครับศิลปินทุกคนที่มาเป็นเงาเสียงนั้นจะชนะได้ต้องมียอดวิวเยอะที่สุดนะครับ
ครับ ใช่ ยอดวิวเรื่องยอดวิวย้ำกันตรงนี้
จาก เอ เอส Play Application ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมชวนพี่ๆน้องๆนะครับมาดูกิ๊กดู๋ท้าเงาเสียงนะครับรับชมผ่านแอปพลิเคชัน เอ เอส Play และ เอ เอส Play Box นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบก็ชวนกันมาดูเยอะๆเลยในใจ